ไมล์เต็ม top speed สูงสุดที่ 1.2 หรือ 1.3 กิโลเนี่ยที่ 143 นะครับ ความแตกต่างอันนี้คือเส้นยกคันเร่งเนี่ยคือตรงนี้ยกคันเร่งเนี่ยผมยกที่ 98 99 บนหน้าไมล์รถนะครับเท่ากันทุกครั้ง แต่ดูความขึ้นเร็วอะ หน้าไมล์เท่านี้แต่คือความเร็วบน dyno จะเพิ่มขึ้นนะครับแสดงว่ารถมันขึ้นเร็วกว่าคันนี้พิเศษตรงที่ว่า ได้ทำชาม ใส่เปลี่ยนสายพานใส่ลิ้น เปลี่ยนหัวฉีด แล้วก็ใส่กล่องที่ผมคือเป็นก็เรียกง่ายๆว่าเป็นของผมทั้งหมดทั้งระบบแล้ว สวัสดีครับพบกับผมช่างลี่นะครับจากร้านลี่เอนจินวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงจูนไม่นิ่งอย่าวิ่งข้างพี่ เราจะพาไปชม pcx 2018 นะครับสเต็ปก็เป็นไล่ข้าง open นะครับใส่กล่อง เราจะไปดูกันได้กี่ม้าแต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่า ได้ทำชาม ใส่เปลี่ยนสายพานใส่ลิ้น เปลี่ยนหัวฉีด แล้วก็ใส่กล่องที่ผมคือเป็นก็เรียกง่ายๆว่าเป็นของผมทั้งหมดทั้งระบบแล้วเพราะว่าเฟืองมันก็เป็นเบอร์เหมือนกันใช่ไหมท่อก็เป็นท่อเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันได้กี่แรงม้าไปดูข้างในเลย ครับครับครับ
ได้ครับได้ครับวันไหนคันขาวอยากขึ้นจะขึ้นมาจูนนะบอกเขาด้วยนะเขาจะได้มาดู
อ๋อได้เดี๋ยวจะแจ้งไปอาจจะเป็นพรุ่งนี้ ก่อนที่จะจูนเนี่ยก็จะให้เป็นกล่องเดิมเจาะหัวฉีด test สัก 3-4 run ว่าจะได้แรงม้าเท่าไหร่แล้วก็จะให้ดูด้วยว่า AF เนี่ยได้เท่าไหร่ ตอนนี้หัวฉีดที่เจาะก็เจาะแค่1รูนะครับแต่ขนาดรูไมครอนก็ไปงมกันเอาเองนะ แต่ผมคิดว่าที่เจาะมาน่าจะบางอยู่ เดี๋ยวเราก็ คือจะไม่ถอดกล่องนะครับเราจะปิดโหมดเป็นโหมด0
ท่านใดที่ยังมีคำถามอยู่ก็ถามได้นะครับผมจะคอยนั่งอ่านคอมเมนต์ให้นะครับ
ไดโน่ก็สามารถใส่ประวัติได้นะครับว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไร จูนล่าสุดไปครั้งก่อนหน้านี้กี่แรงม้านะครับ
มีซ่อนไฟล์หนังโป๊ไว้
ซ่อมไม่ได้ครับ เพราะเน้นดูที่มือถืออย่างเดียว อันนี้เป็น 2P 2018 P 2018ทะเบียนอะไรวะเนี่ย
2 ก1274
1274 1274
ขอบคุณครับ38 37คนดูนะครับ
โหนี่แชร์เข้ากลุ่มเมื่อวานเนี้ย
แชร์
แชร์เหรอ เดี๋ยวเราก็อันนี้ก็ปรับโหมดเป็นโหมดศูนย์เลยนะครับ นี่ครับโหมดศูนย์โหมดศูนย์ก็เดี๋ยวเราจะ run เพื่อให้รู้ว่าหัวฉีดที่เราเจาะมา หัวฉีดที่เราเจาะมาเนี่ยมันพอไหมหรือ รอบเครื่องอ่ะมันจะตัดแล้วก็ได้แรงม้าเท่าไหร่สำหรับรถกล่องเดิมนะ รันเลย การ run dyno ไม่ใช่ว่า run test run เดียวแล้วก็มันจะไม่ได้แรงม้าสูงสุดนะครับควรที่ทำ3 run แล้วมาเอาค่าเฉลี่ย run ที่มันได้ กลางๆ เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยเอารถไปขึ้น dyno นะครับแล้วโดนช่างหรือ tuner หลอกสับขาหลอกว่าผมจูนได้แรงกว่าเดิมเท่านี้แรงกว่าเดิมเท่านี้ประมาณนี้นะครับเราก็ run เอามาค่าเฉลี่ยเอา2 run ก็ได้จะได้รู้ว่าบวกลบเท่าไหร่แล้วก็กลางๆอยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะอีก run หนึ่งนะครับ นี่นะครับสังเกตง่ายๆเห็นไหมครับ run แรกกับ run สอง run แรกเนี่ยเส้นสีน้ำเงิน run สองคือเส้นสีแดง ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเส้นมันยกแตกต่างกัน อย่าเพิ่งไปหวังว่า รถบางคน เพราะว่ารถบางคันเนี่ย เขาอาจจะแบบ เปลี่ยนท่อแล้วจะบอกว่าท่อแรง ท่อที่เปลี่ยนเนี่ยอาจจะรถวิ่งอีก3 run แล้วมันแรงขึ้นก็ได้หรือว่าของชิ้นเดียวกันแต่ run 3 run แล้วก็ทำให้ความแรงมันเพิ่มขึ้นก็ได้เดี๋ยวเราจะ run อีก run หนึ่งในโหมดกล่องเดิมนะครับว่ามันจะได้แรงม้ากี่ตัวแล้วเราจะจูนใส่กล่องเนี่ยจะได้แรงม้าเพิ่มอีกกี่ตัว อ่ะ ก็เท่ากับว่าได้รันที่3นะครับคือแรงม้าสูงสุดนะ 14.73 ตัว เดี๋ยวเราก็จะเป็นเอาเป็นรันตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจูน ถ้าทุกคนยังอ่านเริ่มจูนโหมดหนึ่งเลยนะครับโหมดหนึ่งนี่ผมจูนมาแต่บ้านแล้ว เดี๋ยว ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าผมเวลาเขี่ยจากแต่บ้านมันเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียจากกล่องเดิมยังไง เราก็เริ่มรันแรกเลย อ่ะ ก็ความไม่เห็นแล้วนะครับว่า ใส่กล่องนี่เขี่ยจากบ้านนะครับยังไม่แค่เขี่ยแล้วก็ไปลองเทสดู อันยังไม่ได้จูนแบบเช็คนะว่าน้ำมันหนาหรือบางนะ ดูนะครับดูเส้น ก็จะเป็นสีแดงช่วงท้ายนะครับรอบมาไวเต็มไวกว่า สีแดงกับสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือกล่องเดิมที่ดีที่สุดเมื่อกี้นี้กับสีแดงเนี่ยคือใส่กล่องแล้วแค่ตั้งองศาไฟแล้วก็เซตน้ำมันไว้เบื้องต้นเฉยๆ torque เพิ่มขึ้น แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับอัตราเร่งที่ดีตอนนี้ก็เพิ่มมาจุดกว่าๆแต่เส้นสีแดงมันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจูนเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันเดี๋ยวผมจะจูนยาวๆไปเลย กวนสตีนนะ มาดเยอะยิ่หายเลย อ่ะร้านสุดท้ายแล้ว แย่กว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ร้านสุดท้ายเนี่ย เฮ้ยร้านสุดท้ายดีกว่าเดิมอ่ะ Run ที่ 16 เนี่ยก็คือล่าสุดนะครับ 15.6 นะ torque 12.2 นี่ก็ดูเส้นนะครับ ดีกว่าทุก run ยังไงดูนะครับเนี่ยตรงหัวเริ่มคันเร่งนะครับแรงม้า run ก่อนหน้านี้ หัวแล้ว torque จะเริ่ม ลูกกลิ้งจะเริ่มจับเนี่ยจับที่ก่อนถึง 10 นะครับ10 แรงม้านะครับแต่พอ run นี้เราเพิ่มรอบมันเพิ่มขึ้นทำให้ อัตราเร่งมันเร่งดีขึ้นแรงม้าจะไปจับช้าขึ้น แต่ torque ดูมันก็กระจับช้าแต่ถ้ารถคันไหนที่มีเส้นแรงม้าขึ้นเริ่มจับขึ้นแต่คานขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยแสดงว่ารถไม่มีอัตราเร่งนะครับ จากที่ผมสังเกตมานะแล้วก็ได้ทดสอบมาหลายๆ run เดี๋ยวเราจะไปย้อนกลับไปดูกราฟแรกกันก่อนที่จะจูนนะคือจะเป็น-11 ไปก่อนปั๊บ แล้วก็ run ที่3 run ที่3นี้ก็คือกล่องเดิมกับกล่องแต่งนะครับแตกต่างกันแบบนี้ กล่องแต่งคือสีแดงนะกล่องเดิมก็คือสีน้ำเงิน เปรียบเทียบดูแล้วกันว่าความแตกต่าง อันนี้คือเส้นยกคันเร่งเนี่ยคือตรงนี้ยกคันเร่งเนี่ยผมยกที่ 98 99 บนหน้าไมล์รถนะครับเท่ากันทุกครั้ง แต่ดูความขึ้นเร็วอะ หน้าไมล์เท่านี้แต่คือความเร็วบน dyno จะเพิ่มขึ้นนะครับแสดงว่ารถมันขึ้นเร็วกว่า กล่องเดิมนะสังเกตแค่นี้แล้วก็ ให้ทุกคนไปคิดวิเคราะห์วิจารณญาณกันเองนะครับว่าเสียตังค์เนี่ย 7,100 เนี่ย จะคุ้มค่ากับไล่หัวฉีด 2,000 ไหม ผมคิดว่าน่าจะตอบได้หลายอย่างนะผมคิดว่าน่าทุกคนน่าจะรู้แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปิดคลิปที่วิดีโอก่อนนะครับเฮ้ยเราก็จะปิดคลิปเป็นว่าอะไรดี
ฝากติดตามหน่อยในช่วงที่จะจูนเนี่ย
อ๋อฝากติดตามด้วยครับช่อง YouTube ช่วงจูนไม่นิ่งอย่ามาวิ่งข้างพี่นะครับ จูนไม่นิ่งอย่ามาวิ่งข้างพี่พิมพ์คำนี้เข้าไปก็ขึ้นเลยครับใน YouTube
คอมเมนต์ด่าได้ป่ะ
คอมเมนต์เต็มที่นะครับถ้าคุณคอมเมนต์ด่าผมแสดงว่าคุณน่ะคือกดติดตามผมไว้แล้ว อันนี้เรื่องจริง แสดงว่าคุณดูวิดีโอผมแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเพราะคุณเสียค่าโฆษณาให้ผมแล้ว YouTube ได้จ่ายค่าโฆษณาให้ผมแล้วครับยินดีทุกๆอย่างอ่ะคลิปปิดคลิปท้ายนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปหน้าใหม่ ให้รับชมด้วยนะครับว่า top speed ได้เท่าไหร่
ถ้าอยากดูหน้าไมค์ก็กดติดตาม YouTube ไว้นะครับ
ใครที่ยัง ดูถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เข้าช่วง test ทดสอบแล้วครับ top speed สูงสุดหน้าไมค์ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย